สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับถึงเวลาของลุงนุ้ยคุยข่าวแล้วนะครับทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า คืบหน้าข่าวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับในสังคมอย่าว่าแต่สังคมไทยเลยฮะจะว่าสังคมประชาคมโลกเลยก็แล้วกันเนี่ยนะเพราะว่าวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นวันเอดส์โลกนะฮะ
นะ อืม ครับ อืมทั่วโลกเนี่ย ใช่ อ่า วันอ๋อ
อ่าเป็นวันเอดส์โลกแล้วก็ประชาคมทั่วโลกนี่ก็ให้ความสำคัญนะฮะเพราะว่าตอนนี้นี่มีผู้ติดเชื้ออยู่โดยเฉพาะเชื้อหน้าใหม่เนี่ยนะฮะ
ใช่ ครับ
เกิดขึ้นเยอะแยะเลยทีเดียวเมืองไทยเราโชคดีนะฮะ
ไว้ ใช่ ครับ
ที่มีนักวิทยาศาสตร์ไทยคนแรกของโลกเลยเขาว่างั้นนะ
ครับ
ที่คิดค้นนะฮะการสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ ครับ
ช่วยผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเอดส์นี่นะฮะ
ครับ
ด้วยพืชห้าชนิดว่างั้นนี่นะ
โอ้
นั่นคือศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยจิตรา
ครับ
นะครับนะ
อืม
ซึ่งเป็นคนที่คิดค้นนะค้นคว้าวิจัยเขาบอกว่ามีทั้งมังคุดมีทั้งฝรั่งมีทั้งถั่วเหลือง
ใช่ เอาพันธุ์พืชนะ อืม
ใบบัวบกงาดำมานานกว่าสามสิบแปดปีแล้วว่างั้นนี่นะฮะ
อืม ใช่ใช่
ร่วมมือกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ อ่า
จนได้นวัตกรรมเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ พี ซี โอ นะฮะแคปเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ซึ่งมีคุณสมบัติในการปรับภูมิคุ้มกันร่างกายให้เกิดความสมดุล
ครับ
นะเป็นเขาเรียกว่าทางรอดใหม่ของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี
เออ
แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติ
ครับ
จากนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนไทยคนแรกของโลกเลยนะ
ของโลกของโลก
ที่คิดค้นการสร้างภูมิคุ้มกันช่วยผู้ป่วยติดเชื้อ
ครับ
เอช ไอ วีด้วยพืชสมุนไพรไทยเนี่ยนะฮะ
ใช่ ครับ
ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านดรพิเชษฐ์วิริยจิตรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดรครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ
ครับผมผ้ม
อาจารย์ครับ
ยินดีมากเลยนะครับที่ได้ได้เข้าสายกับท่านเนี่ยนะครับท่านครับ
ใช่ครับ โอ้โหท่านอยู่มหาลัยเชียงใหม่ผมอยู่สวนสัตว์เชียงใหม่อ่ะ <laughs> ท่านครับเรื่องสถานการณ์ปัญหาโรคเอดส์ของไทยในปัจจุบันมันเป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
เออเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับปัจจุบันนี้
ครับ
จะว่าเพิ่มขึ้นก็ไม่เชิงจะว่าลดลงก็ไม่ใช่
อ่า
มันก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ครับ
ทราบกันอยู่ว่าประชากรก็อยู่ที่ประมาณสี่แสนถึงหกแสนคนที่
อืม
เอช ไอ วี อยู่
ครับ
ที่ถึงขั้นที่ว่าติดเชื้ออยู่นะฮะ
เราเรียกผู้ติดเชื้อ
ผู้ติดเชื้อครับ
ครับ
ผู้ที่ยังไม่ได้เป็น
ครับ
ขั้นรุนแรงนะครับ
อ๋อ
แต่ผู้ที่ขั้นรุนแรงแล้วเราก็เรียกผู้ติดเอดส์
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเรียกเขาว่าเป็นผู้เป็นเอดส์
อ่า
ครับ
เพราะว่าเขาจะเขาจะโกรธมากเขาจะเสียใจ
อืม
อืม
มาก
นั่นน่ะสินะ
ครับ
การติดเชื้อนี่จริงๆแล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเหมือนคนปกติทั่วไป
ครับ
ครับ
นะครับถ้ามันไม่ขยาย
อืม
ไปเพิ่มมากมายนะครับ
ครับ
ครับ
สำหรับประชากรโลกก็อยู่ที่สี่สิบล้านถึงหกสิบล้าน
โอ้
อืม
ก็เยอะหน่อยนะครับ
ครับครับ
อืมทั้งทั้งโลกนะฮะอืม
อืม
ครับ
อืม
เมืองไทยก็อยู่ที่สี่แสนถึงหกแสนคนโดยเฉลี่ยนะครับ
อ๋อ
อืมครับเนี่ยฮะ
ครับนั่นคือส่วนของบุคคลที่นั่นนะ
อ่า
ทีนี้การรักษาสุขภาพโดยใช้แนวคิด อาหารเป็นยานะครับอาจารย์ครับวิธีการใช้พืชและผลไม้พิชิตโรคอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
อืม
ที่ทำมาเนี่ยมันมีพืชกี่ชนิดและคุณสมบัติในการรักษาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับที่อาจารย์ศึกษามา
อืมที่อาจารย์ศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยครับ
ครับ
เรียนว่าผมศึกษาเรื่องมังคุดมาสามสิบแปดปี
โอ้โห
โอ้โห
ในมังคุดนะมันมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถที่จะไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
แล้วก็ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลได้
ครับ
อืม
เราก็เอาสารตัวนี้เนี่ยสกัดมันออกมาในบริสุทธิ์แล้วก็ไปผสมกับสารที่เราสกัดได้จากจากงาดำถั่วเหลืองฝรั่งแล้วก็บัวบก
อืม
อืม
เราทราบดีว่าสารที่เราสกัดมานี่เหล่านี้
ครับ
ครับ
สามารถที่จะไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
ครับ
แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายขึ้นมาได้
อืม
เมื่อเราผสมกันสารเหล่านี้ผสมกันในลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพนะครับ เราก็ได้ประสิทธิภาพเป็นทวีคูณในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
อืม
นะครับซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็มองไปว่าเราก็สามารถที่ช่วยคนที่ติดเชื้อ
ครับ
คนที่เป็นมะเร็งคนที่เป็นเตลที่เป็นยิ่งคนที่ติดเอดส์นะ
ครับ
อืม
เอช ไอ วี ชัดเจนมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เราทำเสร็จแล้วผสมเสร็จแล้วเราก็มีการทดสอบกับอาสาสมัครนะครับ
อืม
ที่ไม่ได้ติดเอดส์นะครับ
อืม
เลือด เอช ไอ วี นะครับ
อืม
เลือดปกติธรรมดานี่แหละนะครับ
ครับ
อืม
รับประทานสี่แคปซูลต่อวัน
อืม
อ๋อ
ต้องเรียนว่างานนี้เป็นงานวิจัย
ครับ
ครับ
เรา ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
อ่า
ก็ทำร่วมงานกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ครับ
อืม
โดยมีเป็นโครงการที่สวทชเขาเขา รับรองนะครับ
อืม
แล้วเราก็พบว่าจากการที่ใช้สี่แคปซูลสิบห้าวันนี่นะครับ
ครับ
อืม
อาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเราก็มีเม็ดเลือดขาว
อืม
เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสามเดือนหกเดือนนะครับ
ครับ
อ๋อ
ก็จะมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้น
ครับ
อ๋อ
คือจากตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่เราได้มาจากการที่เราทดสอบก่อนนะครับ
อืมครับ
ว่าอาสาสมัครสี่แคปซูลต่อวันเนี่ย
ครับ
ก็เพิ่มเม็ดเลือดขาว ที่สร้างภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า ที เอช หนึ่ง
ครับ
ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator
อืม
มาชัดเจนมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วเป็นยิ่งได้ ที เอช สิบเจ็ด นะฮะซึ่งถูกกระตุ้นขึ้นมาถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ครับ
ทีนี้เรามาสำคัญยังไง
อ่านั่นฮะ
สำคัญอยู่ที่ว่าเชื้อ เอช ไอ วี เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็ไปทำลายเม็ดเลือดขาวตัวนี้ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เจ็ดเนี่ยครับ
ครับ
อืม
และเมื่อมันทำลาย ที เอช สิบเจ็ด ของของเรามีแคปซูลซึ่งกระตุ้น ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
เพราะนั้นมันก็สู้กันชัดเจน
อ๋อใช่ฮะ
อืม
แต่สิ่งที่เราเราทำมาเนี่ยเราก็ได้มาจากการสกัดสารจากอาหารนะครับ
ครับ
แล้วของเราไม่ไม่มีผลข้างเคียงเลย
อ่าฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่ใช้ต่อเนื่องแล้วก็ใช้เพิ่มขึ้นได้
อืม
อ๋อ
การทดสอบของเราที่แม่ออนนะครับ
ครับ
ครับ
เราก็พบว่า จำนวนผู้ติดเชื้อที่เข้าร่วมโครงการ
ครับ
คนก็มีก็มี ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นนะฮะ
อ่า
อืม
เม็ดขาวภูมิคุ้มกันนี้เพิ่มขึ้นไปใน สามถึงหก เดือน
ครับ
อืมฮะ
แล้วเราก็มีการนำไปทดสอบกับ
ครับ
อาสาสมัครนะครับที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้ว
อืม
ครับ
ครับที่สารพีที่ดอยสะเก็ดเนี่ย
อืม
ก็จะพบว่า ผู้ติดเชื้อที่มีผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสเนี่ย
ครับ
เพียงทุกราย
อ๋อ
ครับ
ฮะ
ครับ
ไวรัสเนี่ยจะฆ่าเชื้อไวรัสได้ได้รวดเร็วนะครับ
อืม
อื ม
เนื่องจากว่ามันมีผลไม่เฉพาะเจาะจงมันก็มีผลข้างเคียงกับร่างกายนะครับ
ครับ
อืม
บางบางครั้งก็มีผลข้างเคียงค่อนข้างรุนแรง
อืม
ก็พบว่าผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราทำ Apple ครับที่เรา
แอปโก้นะฮะ
แอปเปิล
Apple คือชื่อชื่อ
แอปโก้ครับ
แอปเปิล
บริษัทมหาชนของเราครับ
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
เราก็เรียกว่า Apple Cap เพื่อให้เป็นนวัตกรรมนะฮะ
ครับ
ว่าไม่ให้คุณอย.บอกว่าเรากำลังโฆษณา
อ๋อเพราะเพราะกำลังจะถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะผ่านการรับรองอะไรมาหรือยังนะครับ
อืม อืม อ่า
ก็ก็ต้องเรียนว่าเป็นขณะนี้
อืม
Apple Cap เนี่ย ได้ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นเป็นเสริมอาหารในเครื่องหมายการค้าหลายเครื่องหมายการค้า
อ๋อ
ก็จำหน่ายในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกแล้ว
อืม
อ่า
และขณะเดียวกันสำนักนวัตกรรมแห่งชาติก็เพิ่งจะให้ Apple Cap นะเป็นนวัตกรรมแห่งชาติเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมานะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้ผมต่อตรงนี้นิดนึงว่า
ครับ
ครับ
หลังหลังจากที่เราให้ผู้ติดเชื้อที่ ที่สารพีนะครับ
ครับ
ครับ
ผู้ที่ดอยสะเก็ดเนี่ยพบว่าผู้ติดเชื้อมีผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสลดลงทุกรายเลย
อืม
อืม
ทุกๆคนก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
เกิดเหมือนเหมือนคนปกตินะครับ
อืม
ที่สำคัญคือผิวสวยหน้าใสเลยนะ
โอ
อ๋อ้
หน้าขาวเลยนะ
เพราะฉะนั้นเขาเขาก็จะไม่ยอมเลิกใช้นะฮะ
อืม อืม
พอเราเสร็จสิ้นโครงการเราก็มีภาระว่าเราต้องให้เขาใช้ต่อไปนะ
อ๋อคือเดิมทีในโครงการเราให้เข้ามาเรียกว่าเหมือนมาทดลองให้เราแต่
เรา
อืม
พอจบแล้วเขาบอกเขาอยากกินต่อว่างั้นนะนะ
อ่าเขาเราก็เลย
อืม
อืม
สัญญาบอกว่า
ครับ
เราให้เขากินตลอดชีวิตนะครับ
โอ้สุดยอด
อ๋อ มีมีคนถามมาดรบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไม่ติดยาจะกินได้หรือเปล่าครับไม่ไม่ไม่ติดเชื้อเนี่ยนะนะฮะ
กันไว้ก่อนใช่ไหม
เออจะจะทำให้แบบเหมือนเม็ดเลือดขาวอะไรดีขึ้นอะไรหรือเปล่าฮะ
ครับว่าว่าอย่างไงนะครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยสามารถไอ้กินไอ้ผลิตภัณฑ์ไอ้สมุนไพร
กินแต่ยานี้ได้ไหม
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับมันก็
นี้ได้หรือเปล่า
อ๋อ
จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราครับ
อ๋อ
อ๋อทีนี้ในการต้านไวรัสเนี่ยเอออาจารย์ครับมันมันสามารถที่จะต้านได้เฉพาะตัว เอช ไอ วี หรือว่าไวรัสชนิดอื่นได้บ้าง
ไวรัสทุกชนิดครับ
ทุกชนิดเลยเหรอฮะ
อืม
ครับทุกชนิดครับ
โอ้
แต่เราจะ
อ๋อ
ในใน
โอ้นี่ถือเป็นนวัตกรรม
ในลักษณะของการต้านก็คือว่า
อันใหม่อันใหม่
อืม
มันจะไปลดเอนไซม์ที่ไวรัสใช้ในการขยายตัวนะครับ
ครับ
อ๋อ
ในในกรณีของเราเนี่ยเราใช้ในลักษณะที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
อืม ครับ
นะเม็ดเลือดขาวที่ ที เอส สิบเจ็ด นี่แหละครับ
ครับ
ครับ
ที่ที่จัดการกับกับไวรัสนะฮะ
อืม
ผมเรียนว่าอย่างนี้ถ้าเราจะใช้ยาฆ่าไวรัสเนี่ยเราต้องใช้ยาปริมาณเยอะ
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็เมื่อใช้เยอะมันก็มีผลข้างเคียงในการสะสม
ครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมติเราไปรู้ว่าเออเม็ดเลือดขาวของเราในร่างกายมี สองหมื่น ล้านถึงห้าหมื่น
อืม
ครับ
ห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ดนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากเลย
ครับ
อืม
แล้วก็ธรรมชาติก็สร้างให้เขามาดูแลสุขภาพเรา
ครับ
อืม
ทำไมเราไม่ใช้ธรรมชาติตรงนี้ครับ
อืม
คือ
อ๋อ
เรามีกองทัพที่ใหญ่มากไปกระตุ้นให้เขามีความสามารถในการจัดการไวรัสให้มากขึ้น
อืม
นะครับ นี่คือแนวคิด
ครับ
นอกกรอบนะครับเราไม่ไม่ใช่ใช้ยา
ครับ อืม
อืม
ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ทำหน้าที่ตามตามธรรมชาติของเขาให้ดีขึ้น
ครับ
นะครับ
อืม
ในกรณีของผู้ติดเชื้อไอ้ ดี เอส สิบเจ็ด มันก็ถูกทำลาย
ครับ
อืม
เราก็ไปกระตุ้นมันให้เพิ่มขึ้นมานะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราก็พบว่าจากการที่มี ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
อืม
นอกจากว่าลดผลข้างเคียงทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ ในกรณีที่ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าอาการรุนแรงมากจนกระทั่ง
อืม
เป็นโรคเอดส์นะ
ครับ
อ่า
แล้วก็มีการติดเชื้อวัณโรคเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
เป็นปอดบวมเพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
ครับ
การรักษาดูแลรักษาก็ทำยากมากนะครับ
ครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราก็ช่วยช่วยได้อย่างอย่างดีมากครับ
อ๋อ
ว่าในจำนวนที่เข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็ไม่มีผู้ใดเสียชีวิตเลยครับ
อืม
อ๋อ
คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นอย่างอย่างรวดเร็วครับ
อืม
ครับทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ถามนิดว่าเป้าหมายในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของพลเมืองไทยหรือคนเมืองโลกสุดท้าย
อืม อืม ได้อย่าง
ไอ้ตัวเนี้ยนะ
อืม
ครับ
มันต่อยอดกันยังไงต่อไปครับ
อืม
ครับคือปัจจุบันนี้นะฮะ เอ่อ เราทำอุตสาหกรรมนะฮะจากงานวิทยาศาสตร์ของเรา
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อ่า
แล้วก็จำหน่ายไปแล้วทั่วโลกครับขณะนี้ครับ
ครับ
อ๋อต่อ
นะ
แม่พูดอาจารย์พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยผมใจชื้นไปเยอะเลยเออรู้ไหมฮะอาจารย์เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยแล้วเนี่ยเราซื้อยาจากต่างประเทศมานานหลายศตเป็นศตวรรษเลยนะพูดเลยนะ
ยอดไปแล้ว ครับ ใช่ ใช่ใช่ อืม
ถ้าเราสามารถที่เอาของเราแล้วเราผลิตแล้วไปขายย้อนกลับให้ฝรั่งได้มาเนี่ย
ต่างประเทศ อืม
มันน่าจะเป็นอะไรที่คนไทยเราควรต้องส่งเสริมกันนะฮะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมอาจารย์
แล้ว
ครับแต่ในประเทศไทยผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ส่วนใหญ่เป็นผู้ผู้ด้อยโอกาสนะ
นั่นสิฮะ
เออ
ฉะนั้นในส่วนหนึ่งก็เป็น ซี เอส อาร์ ของเราว่า
เออ
เราก็มีคนที่เข้ามาเข้ามาใช้แล้วให้เขาใช้ฟรีครับ
ครับ
อ่า
อย่างเช่นที่บ้านแกด้านะครับที่บ้านแกด้าซึ่งเป็นบ้านที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อจะดูแลเด็กติดเชื้อที่ไม่
ครับ
ผู้ใด
ครับ
ให้ความเดียวแลเลยนะครับ
อืม
เราก็ไปให้เด็กบ้านนี้ครับ
ครับ
อืม
ได้ใช้แคปซูลของเรานะครับ
อืม
อืม
จากการที่เขามีอาการแทรกซ้อน
อืม
เราก็ทำให้เขาหายแล้วก็ทุเลาได้
ครับ
แล้วในหนึ่งปีเนี่ยค่า ซี ดี โฟร์ คือเม็ดเลือดขาวเขาเนี่ย
เพิ่ม
เพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
โอ้ครับนะฮะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ย คนที่ไม่ติดไม่สามารถเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ได้
ครับ
อืม
ด้วยการต้านใช้ยาต้านไวรัสก็สามารถเพิ่มขึ้นมาได้ฮะในเวลาสามเดือน สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เช่นกัน
โอ
ครับ
นะครับ
้
ใช่
และและที่ต่อต่อมาก็พบว่าเมื่อเราได้ให้เด็กบางกลุ่มนะฮะ
ครับ
อืม
ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็ทุกคนก็คุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม
เด็กๆที่เหลือก็ก็อยากจะลองต้องใช้มากนะครับ
ครับ
อืม
เพราะในในส่วนของเราเราก็ไม่อยากให้มีสองมาตรฐานในบ้านเดียวกันนะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นเราก็เลยต้องให้ส่วนที่
อ่ะ จริงๆ ครับ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครับลุงน้อยครับครับนะฮะ
เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะเพราะ เรา
ลงบ้านเจ็ดไปในบ้านหลังนี้มีเจ็ดสิบรายนะครับ
อืม อ่าฮะ
เราก็ให้เขาใช้หลังระยะหลังสุดก็คือให้ห้าสิบราย
อืม ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็พบว่าในเพียงเวลาหกเดือนครับ หกเดือนนะครับ
ฮะ
กลุ่มคนเหล่านี้กลุ่มเด็กเหล่านี้มี ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่และก็คนไทยคิดค้นกันขึ้นมาด้วยสมุนไพรไทยด้วยเนี่ยนะ
ไม่ไม่ จ้ะ
ครับ
ผมก็อยากจะให้อย่างน้อยเนี่ยคนไทยเราได้มีโอกาสที่ว่าเข้าถึงที่ว่ายาราคาถูกด้วยเนี่ยนะ
ครับ อ่า
ครับผม
นะครับก็ให้อาจารย์ช่วย
อ่า
หากว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมที่จะให้ทางเราได้ส่งเสริมกันต่อไปนะประธานได้รู้กันนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีเราได้ยิน
อ่า ครับผม ถ้ามีอะไรที่คืบหน้าหรือว่าก้าวหน้าเนี่ยนะอาจารย์ติดต่อกับทางรายการเรามาได้นะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ครับสวัสดีครับ
มากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม
ผมดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะฮะนักวิทยาศาสตร์ไทยคนแรกของโลกเลยฮะที่คิดค้นการสร้างภูมิคุ้มกันช่วยผู้ป่วยติดเชื้อ
ครับ ของโลกอืม
เอช ไอ วี ด้วยสมุนไพรไทยนะ
เออ
เอาไปก่อนติดข่าวทุกครึ่งชั่วโมงกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาอัปเดตอีกหลายเรื่องหลายราวครับ
ครับ ครับ